ธนภัทรการช่างนะครับ
ขยับเลยครับขยับเลย ทุกคนทุกมองปลอดภัยเชิญ
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆขอที่งานธนภัทรการช่างจงจบ
สาม สองหนึ่งไป
ครับติดฐานน้อยๆนะครับติดฐานน้อยๆมีของมือใหม่
เดียวเดียว อาจจะมีผลนะครับไปเดียว
สามสิบ สี่สิบห้า ห้าสิบตีลังกาเอ๊ะ
ธนภัทรการช่างนะครับอยู่เครื่องฟ้านี่นะครับ
หางดี
หางดี
หมุนตีเป็นวงจุดแก้ปลายค่อนสุดสุด โยกเบาๆลงเบาๆ
ร้อยผ่านไป
ใส่หัวเป็นตัวเดินหมุน นิ่มๆแคบๆเบาๆ ครับคิดว่าคิดว่าบั้งไฟบางนี้ถ้าผ่านนะครับทีนี้คนใส่นีนะครับ นี่คาเฟือง <laughs>
ลงบ่ไก่ได้พี่น้องเด้อบางนี้นะครับ
กับที่เรื่องของสมจิตมอเตอร์ กับตรงทางพี่น้องนะครับต้องใช้ขยับเลย ครับผมยอดเยี่ยมครับ ตั้งจากกลุ่มควันมันเป็นกลุ่ม ยงยงนะครับที่ยึดเหนือกลุ่มขาวค่อยๆขึ้นไปนะครับ คอยโยกคอยหมุนตีเป็นร่มแค่เบา
ธนภัทรการช่างนะครับ
ร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
ร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
กับคอยโยกคอยหมุนแล้วนะครับมีเบาๆครับหนักๆก็เป็นคงว่า
สองร้อยสิบคะแนนผ่านไป
คอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงนิ่มๆแค่เบาๆ ถ้าเบิ่งกันไปนะครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆมันอยู่ตรงมันกายาก
แต่ว่ามันอยู่ตรง
กล้องก็ กล้องเยี่ยมสอดแต่พอมันลงมาใส่เฮา สองร้อยครับสี่สีผ่านไป
อยู่ตรงๆนะครับ
ก็ปล่อยที่เราท่านหลวง โค้ง
สองร้อยหกสิบ
แม่แม่ที่ได้อยู่ตรงนี้นะครับกับที่ขาวและบางๆครับบางที่ด้านขวาเลย
โอ้ย
ประเทศก็บางเลยสูตรมัน
สองร้อยห้าสิบ
นี่เก้าสิบแล้วเท่าไหร่เออเก้าสิบเลยนี่
ทำไมความสนใจกับหัวน้ำก็เด้อ
สามร้อยผ่านไป
ความสนใจกับหัวน้ำ ไปดีงามงามไปเบิ่งดาว อยู่เทิงฟ้า
มาแล้วยังไปหาอยู่แล้ว
อาเจ้าหันหัวไปที่หมายลงคง เบา เจ้าชาลีฟังเป่าดาวย้อยจังคอยล ให้จะลงซาซาอย่าลงป่าขาคอนอย่าไปตกสวนคอน
เออนี่เด้
เธอสิเสียดอกแนวผู้ อย่าไปตกลงสอนในนาทีเลน้ำใหญ่ น้ำไหลพัดเจ้าเอาไปทางลุ่ม สามร้อยหกสิบผ่านไป รางวัลดูด้วยรางวัลดูด้วย รางวัลที่หนึ่งที่นำอยู่สี่ร้อยห้าวิดูด้วย ครับคุณที่ต้องแก้นะครับอยู่ในกลุ่มขาวๆใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับรูปลักษณ์แบบนี้ ครับขึ้นน้ำเลยนะครับ ขึ้นน้ำทีเลยนะครับ เก้าสิบผ่านไป พี่น้องที่กำลังเดินทางออกเด้อทางออกนะครับให้ความสนใจด้วยนะครับ ให้ความสนใจนะครับ สี่ร้อยห้าคะแนนผ่านไป ครับตอนนี้สามหมื่นในมือแล้ว
สี่ร้อยห้าแล้ว
เหลือสมจิตมอเตอร์ ครับสวยงามครับลงให้เบิ่งแบบจ้าๆนะครับ ผู้ยกใกล้ก็บอกกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ยกใกล้บอกกันนั่นนะครับ ครับบอกกันนั่นนะครับผู้ยกใกล้ ปลอดภัยเด้อ ปลอดภัยเด้อ
โรงเรียนนี่
ปลอดภัยนะครับ สี่ร้อย สี่สิบ
สี่ร้อยสี่สิบ